ร้องที่หนึ่งมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง อันเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบอนุห้า โดยกล่าวหาว่าผู้ถูกร้องที่หนึ่งเข้าพบบุคคลซึ่งผู้ถูกร้องที่สองเป็นหัวหน้าทนายความประจำตัวจึงเป็นมูลเหตุจูงใจทำให้ผู้ถูกร้องที่หนึ่งต้องการเอื้อประโยชน์ให้แก่บุคคลดังกล่าว และหลังจากผู้ถูกร้องที่หนึ่งเข้าพบบุคคลดังกล่าวแล้ว ผู้ถูกร้องที่หนึ่งนำความกราบบังคมทูลเพื่อเสนอแต่งตั้งผู้ถูกร้องที่สองเป็นรัฐมนตรี ทั้งที่เคยถอนชื่อ หรือ ขอให้ผู้ถูกร้องที่สองถอนชื่อจากบัญชีเสนอแต่งตั้งรัฐมนตรีในการเสนอแต่งตั้งรัฐมนตรีเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นพฤติการแสดงให้เห็นว่า ผู้ถูกร้องที่หนึ่งไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงรวมทั้งรู้เห็นหรือยินยอมให้ผู้ถูกร้องที่สองหรือผู้อื่นใช้อำนาจหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องที่หนึ่งเพื่อให้ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีโดยมิชอบ เป็นการกระทำที่ถือเอาประโยชน์ส่วนตนเหนือกว่าประโยชน์ของประเทศชาติและเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม เป็นการก่อให้เกิดความเสียเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เป็นการสมคบสมาคมกับผู้มีความประพฤติหรือผู้มีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสีย อันอาจ กระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี ขัดต่อมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อสิบเอ็ด ข้อสิบเจ็ด และข้อสิบเก้า ซึ่งรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสิบเก้า วรรคสองบัญญัติให้ใช้บังคับแก่คณะรัฐมนตรีด้วย ผู้ถูกร้องที่หนึ่งจึงมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ อนุห้า เห็นว่าการวินิจฉัยว่ารัฐมนตรีคนใดมีพฤติกรรม อันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ อนุห้า เป็นหน้าที่และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อการวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของรัฐมนตรีผู้นั้นจะต้องสิ้นสุดลงหรือไม่ ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสามประกอบมาตราแปดสิบ สิบสอง ส่วนหน้าที่และอำนาจของศาลฎีกาตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสามสิบสี่ วรรคหนึ่ง อนุหนึ่ง ประกอบมาตรา สองร้อยสามสิบห้า วรรคหนึ่ง อนุหนึ่ง กำหนดให้มีอำนาจวินิจฉัยคดีการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง หากมีเหตุสงสัยว่ามีพฤติกรรมซึ่งกระทบต่อความเชื่อถือและไว้วางใจจากสาธารณชนเพื่อการวินิจฉัยว่าผู้นั้นเป็นผู้สมควรที่จะดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือไม่ ไม่ว่าผู้นั้นดำรงตำแหน่งทางการเมืองอยู่ในขณะนั้นหรือไม่ เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าการที่ผู้ถูกร้องที่หนึ่งรู้หรือควรรู้ถึงข้อเท็จจริงต่างๆเกี่ยวกับพฤติการต่างๆของผู้ถูกร้องที่สองดังกล่าวโดยตลอดแล้ว แต่ยังเสนอแต่งตั้งให้ผู้ถูกร้องที่สองเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแสดงเห็นว่า ผู้ถูกร้องที่หนึ่งไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ อนุสี่ ย่อมเป็นการกระทำการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หมวดหนึ่ง ข้อแปด ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตซึ่งข้อ ยี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่งกำหนดให้การฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมในหมวดหนึ่งให้ถือว่ามีลักษณะร้ายแรง อันเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ อนุห้าด้วย อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมาก ห้าต่อสี่ วินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องที่หนึ่ง นายกรัฐมนตรี สิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง อนุสี่ เนื่องจากไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ อนุสี่ และมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง อันมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ อนุห้า เมื่อความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่งอนุสี่แล้ว รัฐมนตรีต้องพ้นตำแหน่งทั้งคณะตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด วรรคหนึ่งอนุหนึ่ง โดยให้นำมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด วรรคหนึ่งอนุหนึ่ง มาใช้บังคับกับการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีที่พ้นตำแหน่งต่อไป
ทุกคนยืนขึ้นครับ บันทึกการอ่านคำวินิจฉัย นัดฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ ผู้แทนผู้ถูกร้องมาศาล ส่วนผู้ร้องทราบนัดโดยชอบแล้วไม่มาศาล ศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัยที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ผู้แทนผู้ถูกร้องฟังแล้ว และให้ถือว่าคำวินิจฉัยได้อ่านโดยชอบแล้วตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาความของศาลรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบหก ให้คู่กรณีคัดถ่ายสำเนาคำวินิจฉัยได้เมื่อพ้นกำหนด สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันอ่านคำวินิจฉัย